มาพ้อกับช่องอีสานซิตี้นะครับมื้อนี้พามาอั่น ว่าสิพามาดึกเบ็ดนั่นแหละครับ แต่ว่า มันยังตะเว็นอยู่ครับ มันยังตะเว็นอยู่บัดนี้ ย้านเขียดมันตายครับก็เลยว่าสิ ตีปลาค่อไปก่อนครับ มาเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ว่าสิมาอั่นนี่ครับเบ็ด ว่าสิมาปักเบ็ดนะครับช่วงแลงๆพู้นล่ะ ช่วงนี้แดดกำลัง ย้านเขียดมันตายครับแดดยังร้อนอยู่ นี่ครับไม้กับไม้เก่านี่แหละครับ ซาโนดาดนี่แหละครับ ที่นี่ก็เป็นบ่อธรรมชาติเด้อครับนี่ครับบ่แม่นปลาเลี้ยงนะครับนี่ มีแต่แหนเต็มหมดเลยครับน้ำบักจับ ไปครับซั้นเราก็ไปลุ้นตีปลาค่อถาก่อนนะครับ บัดเทื่อมันฟุกมันหมานครับ ช่วง ตีเลาะอ้อมเบิดแล้วพู้นล่ะครับ จั่งสิเอ่อ หาปักเบ็ดครับมันก็สิค่ำพอดีล่ะ ไปเราก็ได้ นี่ครับเราก็มาพ้อห้างมิมครับสองห้างเหมือนครับ อยู่นี่ มาเบิ่งกันครับนี่ งามๆเลย สวยๆ ต่ำๆเลยครับนี่ เกือบ เพียงแอวเรานี่แหละครับนี่ งามๆทาง ทางนี้ยังหน่อยครับไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งครับพี่ทางนี้ครับมาเบิ่งกันเลยครับ ว่าอยู่ลูกได้ยินเสียงแม่มันคือบิดคักแท้ มาเบิ่งห้างพี่นะครับ ยาวเติบเด้อครับนี่ห้างนี้ เบิ่งกันเลยครับพุ่น พี่ครับตั้งแต่พี่เด้อเบิ่งเด้อ ตั้งแต่พี่ละ ลงไปฮอดพุ่นปาดยาวอัดลาดครับ เกือบประมาณเกือบ ห้าสิบเซนได้บ่ประมาณนี้แหละครับ ถามมาลุ้นตอนเอามืออื่นเลยเด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สภาพมั่งเลยประมาณนี้แหละพุ่นนะ ยาวเกือบ จุใบไผ่ทั้งไตเลยครับ งามเติบครับ ห้างละร้อยบ่อยู่หรอกครับห้างนี้ครับ ถามมาเบิ่งนะครับมื้ออื่นครับ ตอนนี้เราก็ไปหาตีปลาถาก่อนครับถาใส่เบ็ดยามมื้อแลงครับ เอาอีกแล้วครับเราก็มาพ้อปลาลูกคอกอีกคอกหนึ่งแล้วครับ ย่างไปใกล้ตีปลาไปบางอย่างนี่บึ้นไผ่บึ้นออกไปเลยครับบางอย่างนี่ เดี๋ยวถาจักหน่อยก่อนนะครับให้มัน คืนมาหาลูกมันก่อนครับแป๊บ ถ้าเบิ่งบ่ท่า บ่ท่าฟุกคือจั่งมื้อนั้นครับ ตีทายมันนั่นล่ะปล่อยหันมา เห็นงามบ่ล่ะ
พอในว่างล่าง
ตอบไปก่อนนะ ไม่ไก่พี่บ่เห็นนะ ตายมันไก่ครับ นี่ครับปัดออกดีๆเป็นแปลนเลยนะครับเดี๋ยวมันมีของครับ เดี๋ยวป่ามามันจะบ่เห็นครับ เขียดกับบ่แม่นออกเบิดรู้นี่นี่ เบิ่งครับ จับก่อนจับยากอยู่ โอ้อย่าหลุดมือด้วย นี่ครับเขียดเท่าก็ได้นี่แหละ เขียดลูกแอะหน่อย เขียดจะหน้านี่แหละ นี่เลยปล่อยดินแล้ว ทำงานหน่อย โอเคครับหลังแรก นี่แหละครับเดี๋ยวเราก็ถ่าไปรุ่นตอนยามมื้ออื่นนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ